อันแน่รอดูบ้านกันอยู่ใช่ไหมคะ ขับเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บ้านทำเสร็จแล้ว หลังวันหยุดเดี๋ยวช่างเข้ามาเก็บอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วค่ะภายใน บ้านเดี่ยวชานเมืองจนถึงนครปฐมเนี่ย3นอนนะคะ เดี๋ยวนี้3 ล้านเกือบหมดแล้วค่ะ confirm ถ้ากู้ผ่านผ่อนหนักมากเลยนะคะลองมาดูที่นี่ก่อนได้ค่ะ
นะคะ ผ่อนสบายกว่ากันมากเลยค่ะ ซื้อสดก็คุ้ม
หรือกำลังดูบ้านแฝดบ้านทาวน์เฮาส์อยู่นะคะ ขยับเป็นบ้านเดี่ยวดีกว่าค่ะ เริ่มถ่ายวันนี้จากห้องรับแขกก่อนนะคะ ห้องนี้ใหญ่มากๆเลย ตรงนี้มีฝ้าโมเดิร์นทำให้ด้วยค่ะซึ่งเปิดไฟมาจะสวยมากเลย ต้องขยุมขยุมซ้ายนี่ไม่ต้องกังวลค่ะ เป็นเบรกเกอร์ค่ะ เดี๋ยวช่างมาติดให้เรียบร้อยเลย วันนี้เราอยากอัปเดต เพราะว่าบ้านเนี่ยมันเสร็จเรียกว่า 95% แล้วพร้อมให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูได้ตลอด
และ
มาดู location มาดูก่อนว่าเป็นยังไง เหลือเก็บตรงขอบขอบมุมตรงกำแพงนิดนึงนะคะ ตรงสีเห็นไหมคะรอบๆเนี่ยก็เสร็จแล้วแสงเนี่ยเข้าดีมากเลยค่ะบ้านหลังนี้นี่ถ่ายตอนเย็นนะคะโทนสีของบ้านเนี่ยเราจะไม่ได้เลือกเป็นขาวล้วน
แล้ว EP นี้นะคะจะถ่ายทุกๆจุดในบ้านให้เห็นเลย 3 นอน 2 น้ำบนที่ดิน 50 ตารางวาค่ะ ข้างหลังเนี่ยวางชุดวางทีวีดูทีวีสบายใจเฉิบเลยค่ะ ถ้าเรารู้สึกหิวอยากจะกินอะไรนิดหน่อยนะคอแห้งกินอะไรตรงครัวเนี่ยเดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ เราทำเคาน์เตอร์ครัวตรงมุมนี้ให้เลยนะคะ ทุกๆหลังได้แบบนี้หน้าตาสวยน่ารักอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้วางตู้เย็นและตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะคะ อยากจะประกอบอาหารนิดหน่อยแล้วก็เดินมานั่งกลับมานั่งกินตรงมุมทีวีเนี่ยก็ง่ายมากเลยค่ะ เหนือเคาน์เตอร์มีช่องรับแสงรับลมด้วยนะคะ ตรงนี้ ส่วนข้างหลังเป็นประตูออกไปหลังบ้านค่ะ ไปทำอาหารหนักได้
พาดูห้องนอนกัน แล้วมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องนอนนี้นะคะ3เมตร50คูณ3เมตรใหญ่มากๆเลยแล้วก็รับแสงตรงนี้อยากจะปลูกต้นไม้ข้างหลังเนี่ยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเปิดดูวิวก็เห็นต้นไม้ที่คุณปลูกด้านหลังด้วยนะคะ
คุณ
ประตูนะคะเราใช้ประตูหน้าตาแบบนี้สีโทนแบบนี้กับทุกๆ ห้องที่เป็นห้องนอนของบ้านวาทิตนะคะ ก็คือจะทำให้บ้านดูละมุนอบอุ่นหน่อยๆ ไม่ได้ใช้สีเด่นจ๋าเกินไป ตัดกับวงกบสีขาว อีกห้องนึงเป็นห้องนอนนะคะห้องนอนที่2ไซส์เท่ากันค่ะ พอดีเก็บของอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ3เมตร50คูณ3เมตรเท่ากันเลย
หมดแล้วนะคะ 2 ห้องนอนไปดูกันต่อค่ะ ห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำรวมค่ะสำหรับห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอน2ห้องสามารถมาใช้ร่วมกันได้
ลายหินอ่อนทั้งห้องเลยค่ะ
เราตกแต่งเป็นโทนขาวดำค่ะ ใช้ดำนิดหน่อยเนี่ยตรงส่วนอาบ เน้นไปทางหินอ่อนค่ะ มีสุขภัณฑ์แล้วสายฉีดที่ใส่ทิชชู่ ที่วางสบู่ที่แขวนผ้าแล้วก็นี่ค่ะ rain shower ทำไว้ครบหมดแล้วนะ จะออกแบบห้องนี้ให้เป็นสไตล์โมเดิร์นโมเดิร์นหน่อย อยู่ห้องน้ำจะได้ดูไม่ค่อยน่าเบื่อ ดูห้องนอน master กันค่ะ ห้องพี่เบิ้มของบ้านนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ของเจ้าบ้านเลย ใครเลือกห้องนี้ก็เป็นห้องที่ใหญ่สุดค่ะ ไซส์เนี่ยประมาณ3เมตร50คูณเกือบ4เมตรได้เลยวางเตียง
วาง
king size เนี่ย2เมตรสบายเลยค่ะจะวางโต๊ะทำงานเพิ่มอะไรยังไงได้หมดเลย โต๊ะนี่พอดีช่างเขายังไม่ได้ขนออกนะคะเอามาตัดกระจก เดี๋ยวเขาก็จะขนออกไปแล้ว หลังสงกรานต์เนี่ยเรียบร้อยดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเข้ามาดูได้เลยค่ะว่าเราเปิดจองแล้ว ถ้าบ้านหมดเนี่ยก็คือไม่ทันนะ ใครไม่ทันเฟสแรกเนี่ยเข้ามาดูเฟสนี้ได้เลย
ทำไมปิดจองเร็วใช่ไหมคะ ก่อนที่จะสร้างเสร็จทุกหลังเพราะบ้านขายถูกค่ะ แล้วฟังก์ชันเนี่ยเท่ากับบ้านราคา 3 ล้านกว่าหมดเลยนะคะ
ตรงๆเลย
2 ล้านต้นๆกว่าๆเนี่ยก็คุ้มสิห้องน้ำเหมือนกัน
ค่ะ
2 ห้องนะคะ จะถ่ายเร็วๆนิดนึง หน้าตาห้องแรกยังไง ห้องนี้เนี่ยห้องนอนใหญ่ก็เหมือนกันทุกระเบียบนิ้วเลยค่ะ ปั๊มน้ำแทงน้ำทำให้ครบหมดแล้วนะคะ ไม่ต้องมาเดินทำเองหรือว่าติดต่อช่างเองให้วุ่นวายหรือเราติดไว้ให้พร้อมแล้ว คุณหิ้วกระเป๋าเนี่ยพร้อมเข้าอยู่อย่างเดียวเลย เข้าเรื่องเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่นครปฐมใกล้เซ็นทรัลนครปฐมแค่ 10 นาทีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนเมืองกทมหาบ้านแถวชานเมือง หาบ้านโซนนครปฐมคนนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีเนี่ยอยากให้มาดูที่นี่ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเลือกบ้าน 3 ล้านกว่าให้ผ่อนแรงเลย ที่เนี่ยมันแค่ 2 ล้านต้นๆกู้คนเดียวนะคะ เงินเดือนสัก 20,000 ไม่มีภาระก็กำลังดีค่ะ ถ้ากู้ร่วมนะคะ เริ่มต้นก็ 15,000 กับ 15,000 เนี่ยมาจอยกันกู้ร่วมกันแฟนหรือพ่อแม่คนในครอบครัวนะคะกู้ร่วมได้เหมือนกันเลย อาชีพอิสระอาชีพค้าขายนะคะทักเข้ามาก่อนได้ทางเราช่วยวางแผนช่วยดันให้ค่ะ
ต้องให้